ผมเชื่อเลยว่าวุฒิสมาชิกหลายต่อหลายท่านก็เป็นคนดี แต่ควรจะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา ไม่เชื่อตามไอ้คนที่มันตั้งท่าน ทั้งสองคนมันมันหมดอำนาจแล้ว ท่านควรจะมีจิตสำนึกเปิดทางให้พรรคก้าวไกลเขาได้ตั้งรัฐบาล โดยที่กฎหมายออกมาครั้งแรกนั้น วุฒิสภาให้พระเจ้าอยู่หัวแต่งตั้งโดยตรง อ้างว่าเอาอย่างอังกฤษ แต่ทีหลังก็อ้างว่าถ้าในหลวงแต่งตั้งโดยตรงนั้น มันจะกระทบกระเทือนราชบัลลังก์เพราะถ้าคนไม่ชอบก็เลยเปลี่ยนให้มีการเลือกตั้ง การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยนั้น ราษฎร มีสิทธิ ในการเลือก ผู้แทน เข้าไปสู่รัฐสภา รัฐสภานี้ เป็นตัวแทนของราษฎรทั้งหมด มีหน้าที่ในการออกกฎหมาย แก้กฎหมาย ปรับปรุงกฎหมาย เรียกอำนาจในทางนิติบัญญัติ พร้อมกันนั้น รัฐสภานี้ ก็มีโอกาสในการเลือกสรรจัดตั้งให้คนมาบริหารประเทศ คนที่มาบริหารประเทศนั้นจะเป็นสมาชิกรัฐสภาก็ได้ หรือไม่ใช่สมาชิกก็ได้ แต่รัฐสภาจะเป็นคนตัดสินคนสำคัญ นอกจากอำนาจในการนิติบัญญัติแล้ว ยังมีอำนาจในทางบริหารอีกด้วย สำหรับบางประเทศเห็นว่ามีสภาเดียวไม่พอ เพราะสภาเดียวอาจผิดพลาดได้ โดยเฉพาะประเทศที่เก่าแก่ เช่นประเทศอังกฤษมีสภาสูงสภาต่ำ สภาผู้แทนเรียก House of Commons Commons ก็คือคนธรรมดาสามัญเลือกสมาชิกเข้าไปอยู่ในสภา เพราะนั้นก็มี House of Lords คือพวกผู้ดีมีสกุล ซึ่งสืบสกุลกันมาหลายชั่วคน คนเหล่านี้ได้สิทธิ สิทธินั้นเคยมีอำนาจมาก และอำนาจก็ถูกลดลงไปเรื่อยๆ เมื่อราษฎรมีมีสิทธิมากขึ้น ราษฎรมีการศึกษามากขึ้น สมาชิก House of Lords ก็มีอำนาจน้อยลงไปทุกที จนเดี๋ยวนี้ House of Lords ที่อังกฤษยังมีอยู่ แต่อำนาจน้อยเต็มที ข้ออ้างก็คือว่าอย่างน้อยมีสองสภาเพื่อคอยประกัน ไม่ให้สภาเดียวทำผิดพลาด ประเทศสยามเมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็มีสภาผู้แทนราษฎรสภาเดียว จนเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เสนอให้มีสองสภา สภาล่างก็คือสภาที่ราษฎรทั้งหมดเลือกเข้าไป แต่สภาสูงนั้นเรียกว่าพุทธสภา คือสภาผู้อาวุโส สมาชิกสภาสูง คือคนที่สภาล่างเลือกเข้าไป อีกนัยยะหนึ่งสภาสูงเป็นสมาชิกซึ่งไม่ได้รับเลือกโดยตรงแต่รับเลือกโดยโดยทางอ้อมแต่เมื่อเกิดรัฐประหารล้มรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่งเป็นมันสมองของรัฐสภา ถูกกล่าวหาด้วยประการต่างๆจนหนีออกนอกประเทศ ก็เลิกใช้คำว่าพุทธสภาแต่เปลี่ยนเป็นคำว่าวุฒิสภาโดยที่กฎหมายออกมาครั้งแรกนั้นวุฒิสภาให้พระเจ้าอยู่หัวแต่งตั้งโดยตรงอ้างว่าเอาอย่างอังกฤษแต่ทีหลังก็อ้างว่าถ้าในหลวงแต่งตั้งโดยตรงนั้น มันจะกระทบกระเทือนราชบัลลังก์เพราะถ้าคนไม่ชอบก็เลยเปลี่ยนให้มีการเลือกตั้งถ้าเผื่อบางครั้งมีการยึดอำนาจมารัฐบาลไม่เชื่อมั่นในรัฐสภาก็เอาพวกตัวเองตั้งเป็นวุฒิสมาชิก วุฒิสมาชิกเหล่านี้ รัฐบาลตั้งเป็นพวกตัวเองทั้งนั้นแต่เมื่อ มีการปกครองเข้มแข็งมากขึ้น สภาราษฎรเข้มแข็งมากขึ้นก็เปิดโอกาสให้วุฒิสมาชิกได้รับเลือกตั้ง ต้องจำไว้นะครับมันมีสองสองสองนัยยะ นัยยะที่วุฒิสมาชิกได้รับการเลือกตั้งกับวุฒิสมาชิกได้รับการแต่งตั้งวุฒิสมาชิกได้รับการแต่งตั้งนั้นส่วนใหญ่จะเป็นของของรัฐบาล จะอยู่ในรัฐบาลรัฐบาลสั่งอะไรก็ได้ อันนี้อันตรายอยู่ตรงนี้สมัยหนึ่งที่ประเทศอังกฤษสภาสูงขัดขวางสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรีในเวลานั้นกราบบังคมทูลเลย ขอให้พระเจ้าแผ่นดินตั้ง วุฒิสมาชิกเพิ่ม ให้เป็นของฝ่ายรัฐบาลที่ขัดค้านกับสภาสูงอยู่ พระเจ้ายอดที่ห้าก็พร้อมที่จะตั้ง เพื่อเอาใจรัฐบาล แต่เสร็จแล้วท่านก็ไกล่เกลี่ยว่าควรจะรอมชอมเพราะสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาจากราษฎรเลือกถ้าเผื่อไม่ยอมเขาเนี่ยมันจะเสียชื่อสภาสูงทางอังกฤษก็เลยยอมอีกนัยยะหนึ่งสภาสูงถ้ามีสติปัญญาสมาชิกมีสติปัญญาต้องฟังสภาล่างถ้าสภาล่างทำอะไรผิดพลาดตักเตือนเขาไม่ใช่เป็นตัวไปขัดขวางไม่ใช่เป็นตัวไปทำลาย ประชาธิปไตย บัดนี้เราได้รับเลือกตั้งเสร็จมาใหม่ๆแล้วพรรคก้าวไกลได้ชัยชนะเขาควรมีสิทธิในการตั้งรัฐบาล แต่ รัฐบาลเก่า ซึ่งลงเลือกตั้งสมัครเลือกตั้งถึงสองพรรคแพ้ทั้งสองพรรคก็จะอ้างอำนาจเอาวุฒิสมาชิกที่พวกตัวตั้งขัดขวางอันนี้เป็นการกระทำที่ทุเรศ ที่เลวร้ายเป็นทรชน การกระทำดังกล่าวไม่ใช่ทำลายเพียงประยุทธ์ประวิตรที่แพ้ไปมันจะทำลายงานของรัฐบาลทั้งหมดที่ทำมา เพราะฉะนั้นผมยังอยากเตือน ผมเชื่อเลยว่าสมาชิกวุฒิสมาชิกหลายต่อหลายท่านก็เป็นคนดี แต่ควรจะตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา ไม่เชื่อตามไอ้คนที่มันตั้งท่าน ทั้งสองคนมันมันหมดอำนาจแล้ว ท่านควรจะมีจิตสำนึกเปิดทางให้พรรคก้าวไกลเขาได้ตั้งรัฐบาล ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกท่านแม้จะเป็นวุฒิสมาชิกก็จะได้ชื่อว่าเป็นวุฒิสมาชิกที่ดี ที่เดินตามตัวบทกฎหมายเพื่อให้บ้านเมืองปกครองอย่างเรียบร้อย ถ้าท่านไปขัดขวางขัดขวางมันก็เกิดการวุ่นวายขึ้น ผมเตือนมาด้วยความหวังดี หวังว่าวุฒิสมาชิกจะ ฟังที่ผมพูด ผมตักเตือนด้วยความหวังดี และพยายามหาทางร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ให้เป็นรัฐบาลของราษฎรที่แท้จริง ซึ่งนานๆเราจะได้มีสักทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกียรติประวัติกับท่านวุฒิสมาชิกทั้งหลาย เป็นเกียรติประวัติของประเทศไทย ที่เราฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ จนรัฐสภามีสิทธิ์มีเสียง ราษฎรมีสิทธิ์มีเสียง เดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้ สภาสูงนั้นน่ะหน้าที่หลักก็คือคอยช่วยสภาสภาล่าง สภาล่างทำอะไรเร็วเกินไป ก็พยายามชะลอเอาไว้ แต่สภาสูงทุกประเทศเลยนะครับ ไม่มีอำนาจในการตัดสินเรื่องเงินทอง เรื่องงบประมาณแผ่นดิน ที่อังกฤษเขาเรียกสภาราษฎรว่าสภาประชาชน ส่วนสภาสูงเขาเรียกโลกยสภา สภาของโลก สภาสูงส่วนใหญ่เขาจะรอมชอมกับสภาล่าง เอื้ออาทรต่อสภาล่าง ตักเตือนสภาล่าง แต่ไม่ขัดขวาง ไม่ขัดง้าง สมกับที่เป็นวุฒิแปลว่าผู้มีคุณวุฒิมีคุณงามความดีมีความรู้ หลายประเทศเขาไม่มีครับสวไม่มีความจำเป็น มีก็ได้ไม่มีก็ได้ หลายประเทศไม่มี บางประเทศก็มี มันเป็นของส่วนเกิน มันไม่ใช่ไม่ใช่สาระของประชาธิปไตย สาระของประชาธิปไตยอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร ที่สำคัญที่สุดคือผู้ที่ได้รับเลือกมาจากราษฎรโดยตรง ถ้าจะมีวุฒิสมาชิก วุฒิสมาชิกก็ต้องได้รับเลือกมาจากราษฎรโดยตรง ซึ่งเคยมีมา ผมอยากให้ตีประเด็นให้แตก แต่วุฒิสมาชิกไม่ได้รับเลือกจากราษฎรโดยตรง ก็แต่งตั้งโดยรัฐบาล และรัฐบาลส่วนใหญ่ก็ตั้งแต่พรรคพวกของตัวเอง พวกที่เขาไปเฉลี่ยตัวเอง บางคนเขาเป็นตัวเขาเอง แต่เขาก็ไม่กล้าขัดรัฐบาล เขาก็นิ่งนิ่งเฉยเสีย ผมอยากจะให้พิจารณาข้อนี้กัน อย่างลึกซึ้งเอาจริงเอาจัง และถ้ายังรักษาวุฒิสภาไว้ ก็ขอให้วุฒิสภาทำอะไรต่างๆ เพื่อเอื้ออวยประโยชน์แก่สภาผู้แทนราษฎรให้ตั้งรัฐบาลได้โดยฉับไว การที่เยาวชนออกมา ต้องการจะเข้าถึงตัวสวถึงบ้านถึงช่องเลยนี่แสดงเขากล้าหาญมากเพราะฉะนั้นสวเหล่านั้นก็ควรจะต้อนรับเยาวชนเหล่านี้เหมือนกับเขาเป็นลูกเป็นหลานเหมือนกับเป็นลูกศิษย์ลูกหา คุยกับเขาด้วยด้วยดีและถ้าเป็นไปได้ควรจะฟังเสียงเยาวชนเหล่านี้เพราะบ้านเมืองเราเวลานี้ อนาคตอยู่ที่เยาวชนคุณคงจำได้นะ สองคนที่อดอาหารและไม่ตายนั้นเขาก็ออกมาต่อสู้ยังไม่หยุดเลยเขายังต่อสู้ต่อไปเพื่อประชาธิปไตยประชาธิปไตยต้องต่อสู้ตลอดไปแต่ต้องต่อสู้โดยวิถีทางที่อาจารย์ป๋วยท่านใช้คำว่าสันติประชาธรรมหวังว่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้จะได้รับการพิจารณาขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ปู่สุรักษ์ทั้งสองเวอร์ชันคลิกไปที่เลยที่สติกเกอร์ค้นหาคำว่าสุรักษ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษมีสองเวอร์ชันด้วยกันชอบเวอร์ชันไหนกดเลือกได้เลยมีทั้งน้อมน้อมน่ารักทั้งเจริญพรทำดีให้มันได้แบบนี้ มีทั้งแบบ hardcore สนุกสนาน หากกดเลือกกดซื้อไม่เป็น สามารถ add มาตามไลน์ด้านนี้ได้เลย แอดมินคอยช่วยอยู่ค่ะ